รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 เลขที่ออก
หวยออกหวยออก
590417
ขออีกทีนึง
590417
เฮ้ยกูถูกหวยกูถูกหวยกูถูกหวยแล้ววันนี้เฮ้ยดีใจเฮ้ยถูกเท่าไหร่วะ90 ล้าน 90 ล้านเชี่ย
เอ้ย ได้เงินมาแล้วเหรอวะ
ใช่เช็คเงินสด90 ล้าน
โหแล้วนี่มึงวางเงินไปทำอะไรอ่ะ
ก็ว่าจะเอาสัก40 ล้านเนี่ยไปซื้อปอร์เช่ขับแล้วมันฟินฟินฟินอ่ะ แล้วก็ว่าจะไปเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาเรียนเต้นแล้วก็ว่าจะไปร้องเพลงต่ออ่ะ
น่าสนุกเนาะ แล้วนี่มึงจะไปทำอะไรต่ออีกอ่ะ
ก็ว่าจะเอาเงินส่วนที่เหลือ ไปเข้าธนาคารว่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปเข้าที่ไหนดีอ่ะ
เราจะฝากสักเท่าไหร่ล่ะ
ก็ว่าจะฝากสัก50 ล้านอ่ะ
เอางี้กูมีที่หนึ่ง
เฮ้ยที่ไหนวะ
เพื่อนละกูรถแรงสาดซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม้หายขับอ่ะอ่ะและเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดบองสั้นกันจัดบองสั้นกันจัดมันสวยกันนะอี
สวัสดีค่ะมา988ยินดีต้อนรับค่ะวันนี้คุณลูกค้าจะมาทำธุรกรรมอะไร
อยากจะฝากเงินสัก50 ล้านนะคะภาย1 ปีเนี่ยจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่คะ
มาค่ะเดี๋ยวฉันจะคำนวณให้ดูนะคะ
การฝากเงินแบบทบต้นค่ะ สูตรก็จะมีอยู่ว่า a เท่ากับ p วงเล็บ1บวก i วงเล็บทั้งหมดยกกำลัง n ค่ะ สิ่งที่ต้องควรรู้นะคะก็คือ a เท่ากับเงินรวมของเงินต้นค่ะ p นะคะก็คือเงินต้นค่ะ i นะคะก็คืออัตราดอกเบี้ยต่อปีค่ะ n นะคะก็คือจำนวนงวดนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการอยากจะทราบค่ะ คือลูกค้านะคะต้องการจะฝากเงิน 50 ล้านบาทนะคะ เป็นเวลา 1 ปีค่ะ มีดอกเบี้ย 5%ต่อปีนะคะ ลูกค้าอยากจะทราบว่าถ้าฝากแล้วนะคะจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ค่ะ ต่อมานะคะ P ก็คือ 50 ล้านค่ะ P คือเงินต้นก็คือ 50 ล้านบาทนั่นเองค่ะ I นะคะก็คือ 5 ส่วนร้อยค่ะ I คืออัตราดอกเบี้ยต่อปีค่ะ ก็คือ 5%ต่อปีนั่นเองค่ะ N คือ 1 นะคะ N คือจำนวนงวดค่ะ ก็คือเป็นเวลา 1 ปีนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะนำไปแทนในสูตรนะคะ ก็จะได้ว่า A เท่ากับ 50 ล้านนะคะ คูณด้วย1บวก5นะคะ ส่วนด้วย 100 ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะนำ100 นะคะ กระจายเข้าไปคูณ 1 ทั้งเศษและส่วนค่ะ เพื่อที่จะให้ส่วนเท่ากันแล้วก็จะสามารถบวกกันได้ค่ะ ก็จะได้เป็น A เท่ากับ 50 ล้านนะคะ คูณด้วย 100 ส่วน 100 นะคะ บวกด้วย 5 ส่วน 100 ค่ะ ก็จะได้เป็น A เท่ากับ 50 ล้านนะคะ คูณด้วย 105 ส่วนด้วย 100 ค่ะ ต่อมานะคะเราก็ดูว่า เอ๊ะ อะไรมันสามารถตัดได้บ้างนะ ก็คือ 0 ตัด 0 ค่ะ ทีนี้นะคะ ส่วนก็จะหายไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือแค่ A เท่ากับ 50 ล้านนะคะ คูณด้วย 105 ค่ะ เราจะได้เป็น A เท่ากับ 52ล้าน5แสนบาทค่ะ ดอกเบี้ยนะคะก็คือ 52ล้าน5แสนบาทนะคะ ลบด้วยเงินต้นค่ะก็คือ 50 ล้านบาทนะคะ เท่ากับ2ล้าน5แสนบาทนั่นเองค่ะ ก็คือดอกเบี้ยก็คือ2ล้าน5แสนบาทนั่นเองค่ะ
ได้ดอกเบี้ยเท่านี้ค่ะคุณลูกค้า2,500,000 บาทค่ะ
2,500,000เลยเหรอคะ เราฝันเนาะเนี่ย ปอร์เช่ขับ2,500,000เลยเหรอคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้ผมมาฝากเงินครับ ไม่ทราบว่าที่นี่คิดดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ
ที่นี่ให้ดอกเบี้ย 1.5%ค่ะ ขอทราบชื่อด้วยค่ะ
นพดลครับ
คุณนพดลนะคะ ขอนามสกุลด้วยค่ะ
ศรีสันเพชรครับ
ศรีสันเพชรนะคะ จะฝากเงินเท่าไหร่ดีคะ
30 ล้านครับ
30 ล้านค่ะ รอสักครู่นะคะ นี่สมุดบัญชีค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
คุณปู่รีบๆหายนะคะ คุณปู่
พิมฉันเคยได้ยินคุณพ่ออะพูดว่าคุณปู่เคยฝากเงินไว้ที่ธนาคารเนี้ย30 ล้าน แกคิดว่า30 ปีแล้วอะดอกเบี้ยจะเท่าไหร่วะ
โห เราจะรวยเลยเนี่ย 13 ล้านคูณ 1.5% คูณ 30 ปี 13 ล้านกว่าๆเลิศเกิน นี้เราก็รวยแล้วดิ
รวยแง่แน่ มึง แต่ว่าเงินฝาก30 ล้าน30 ปี ดอกเบี้ยก็13 ล้านแล้วปะ รวมกันก็43 ล้าน
หุยสองคนเองเหรอ
มึง หารกันแค่นี้แหละ กะรวย
สวัสดีค่ะ ดิฉันถามรีดิฉันสีหน้าเฮ้ยไปพบกับหัวข้อข่าวเด็ดกันในวันนี้กับคุณถาปนีกันเลยค่ะ ตัวแม่สาวสองเปิดเงินกู้หลายร้อยล้านบาทให้ผู้กู้ผู้กู้อ้าง ตัวแม่เก็บดอกแพงเกินไป หูฉีกไม่ไหวแล้วค่ะ โดยวันนี้เราจะเหตุการณ์เป็นอย่างไร ไปรับชมได้เลยค่ะ
มึงอยู่ไหนคะ มาเลยค่ะ กูจะมาเอาเงินต้นของกู ดอกก็ไม่จ่าย เงินต้นเงินดอกก็ไม่จ่ายกู เบี้ยมึงก็ไม่จ่าย มึงอยู่ไหนคะ ลุกมาค่ะลูก แม่จะมาเอาเงินแล้ว
เอาคุณศรีวนาเปลี่ยนชุดแล้วเหรอคะเนี่ย
ก็นี้ค่ะคุณพี่มาต่อกันเลยค่ะ จากเหตุการณ์เมื่อกี้นะคะ ที่พวกเราได้รับชมไปนะคะ คือทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าเรื่องนี้มีประเด็นหรือว่ามีที่มาและรายละเอียดยังไง เดี๋ยวเราจะมาติดตามรับชมกันค่ะ
โดยเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวถาปณีจะเป็นคนรับบทแสดงหน้าที่ในการแสดงข้อมูลต่างๆ ให้ทุกคนได้ทราบถึงแก่นของเรื่องนี้แน่นอนค่ะ
แต่ก่อนจะไปรับชมนะคะ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
เธอไม่มีหรือไง ถึงได้มายืนลอยหน้าแบบเนี้ย
ดิฉันทำตามหน้าที่ไม่ได้มีเวลาว่างเหมือนใครบางคน
นี่เธอว่าฉันเหรอ ฉันจะบอกคุณพ่อให้ไล่เธอออก
ก็เราสิ
ชุ่มคอ
ไอปลาสลิดไอกล้วยไอทองหยอดครังแคงตามา
สนอหูฮอลซูเตอร์รสน้ำผึ้งผสมเลมอน